สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ อันนี้เป็นต้นพริกค่ะ ต้นพริกใหญ่มีเม็ดแล้วป้าบัวจะย้ายลงกระถางนี่ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในถุงดำแล้วต้นเขาเอ็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเขาเอ็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะเอาอันนี้ออกกิ่งกิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาออกค่ะ เพื่อจะให้ เม็ดเขาสมบูรณ์ อันนี้ก็ไม่เอาเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาไม่ได้เปียกถึง ก้นเลย เนาะ รดน้ำก็ไม่เปียกเนี่ยค่ะ ฝนตกก็ไม่เปียก ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวป้าจะบี้บี้เขาสักหน่อย บี้บี้เขา เพื่อดินจะได้ ลงไปให้เต็มค่ะ นี่ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเราก็จะเอาดินเนี่ยค่ะ เป็นดิน ผสม เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็กดให้แน่นๆ นี่ค่ะ ถึงฝนตกรินซิซิแต่ก็พริกก็ไม่เปียกค่ะอ่ะลดลงไปเลยค่ะ ทีนี้งามแน่ค่ะ เพราะว่าเราเสริมดิน เราเสริมดินให้เขาเนาะนี่ นี่ค่ะดูต้นของเขา นี่ค่ะ ต้นใหญ่สมบูรณ์แบบนี้ แล้วเรา ย้ายจากถุงดำมาใส่กระถาง เพื่อจะให้เขามีอาหารได้กินเยอะๆเนาะ เราดินก็เป็นดิน ใบสามฉาผสมขี้หมูและก็หน้าดิน เนี่ยค่ะ ต้นพริก นี่เห็นไหม กระถางยาวๆแบบนี้ ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ กดกดให้แน่น ตั้งไว้ อู้ยยกไม่ไหว แล้วทีนี้ ดินดินที่เหลือ ดินที่มีนี่ ป้าก็จะ มาเสริม นะคะมาเสริม แถวนี้เนี่ยค่ะที่ว่า ปลูกไว้แล้ว ดินมันทรุดมันอะไร เนี่ยค่ะ เสริมดินรดน้ำให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนค่ะเป็นพริกต้นเก่าเนาะ เราก็จะได้มีเม็ดไว้เก็บกิน นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเสริมดินให้หมดเลยค่ะเสริมดินให้หมด แล้วป้าก็จะมานี่ ตัดแต่ง ตัดแต่งกิ่ง แต่งกิ่งให้พริก ค่ะ นี่ค่ะ กิ่งด้านล่างให้โปร่ง ให้โล่ง ค่ะ ก็ พริกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะเพราะว่าเป็นพริกต้นเก่าผ่านแล้ง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันแล้งเหลือเกิน รดน้ำก็ไม่เปียก ประมาณนี้ค่ะ อันไหนไม่เอาป้าก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งไปเลย ป้าจะให้ดูพริกนี่ค่ะ นี่ดิน ดินอันนี้ป้าก็จะ เอาไปเสริมให้หมดเลย แล้วก็ตัดแต่งตัดแต่งกิ่งเล็กๆน้อยๆที่ตาม นี่ค่ะ มาค่ะ เรามาดูกัน เนี่ยค่ะ กิ่งแบบเนี้ย ป้าจะไม่เอาไว้ ป้าจะเอาออก นะคะ ป้าก็จะเอาดินมาเสริม นะคะ ดินเสริม นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน ต้นพริกก็จะสูงค่ะสูงประมาณนี้ และป้าก็จะไล่ เอาแขนงออกแล้วก็เสริมดินแบบนี้ค่ะป้าทำให้ดูก่อนนะคะ ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เหงื่อเข้าตาแสบตา ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจป้าบัวนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ